เดี๋ยวครับ แป้นครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
เกมวันนี้แล้วก็ขอชื่นชมออสเตรเลียก่อนนะคะบางจังหวะเขาก็เล่นกับเราได้สูสีแล้วก็เสิร์ฟได้ดีในช่วงปลายเซต2แล้วก็เซต3ส่วนทีมเรานั้นยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในระบบในเกมของเราเราต้องไปแก้ไขแล้วก็ ในรอบต่อไปเราเจอทีมที่แน่นขึ้น
ค่ะ
เราก็อยากจะเก็บตรงนี้ให้ดีเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวครับ
ค่ะ ก็ทีมเราค่ะเรายังต้องเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหมือนที่พี่วานบอกค่ะเพราะว่า ในจุดที่เราดีอยู่แล้วค่ะเราก็ต้องไปพัฒนาให้มันดีขึ้นให้มันแบบสมบูรณ์มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในจุดที่มันยังผิดพลาดเล็กๆน้อยๆการสื่อสารหรือแบบบอลง่ายๆที่มันไม่ควรเสียอย่างเงี้ยค่ะเราควรที่จะต้องเก็บรายละเอียดให้มันมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นแต้มสำคัญในทุกๆ point อย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราสามารถเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้มันจะทำให้ทีมเราแบบ
พัฒนายิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
ในระบบ
แล้วส่วนตัวฟอร์มการเล่นของเพียวล่ะครับตัวพอใจไหมวันนี้
หนูเหรอก็ไม่ค่ะคือหนูมองว่าเราต้องแบบ มี standard ที่มันดีกว่านี้ค่ะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบตัวเองไม่ดีแต่แค่แบบอยากให้ตัวเองแบบดีกว่านี้อยากรู้สึกว่าแบบถ้าดีกว่านี้ได้มันจะช่วยทีมได้มากกว่านี้ค่ะ
แต่ต่อไปครับต้องเจอกับมองโกเลีย
มองโกเลีย
ว่ายังไงบ้าง
ก็ เราก็อยากเก็บชัยชนะนะคะแล้วก็เราก็มาเน้นทีมของเราก่อนทำทีมของเราให้ดีก่อนนะคะ แล้ว ค่ะ ไม่รู้ คำถามเนี่ย อาจารย์ ไม่รู้
โอ้โห สีอย่างนี้เลยนะครับอ้าวสวัสดีครับ อะไรนะ <laughs> แซวไปเรื่อยเลยนะพี่
อาจารย์มานั่ง
โค้ชคะเกมที่จบลงไปเป็นไงคะ
ก็เป็นเกมที่ดีสำหรับเรานะครับในการเริ่มต้นนะครับสำหรับเรื่องของเกมในวันนี้ ส่วนทีมเราเองเนี่ยพยายามในเรื่องของการที่จะเน้นระบบของเราแล้วก็พยายามให้เด็กทุกคนได้สัมผัสกับ บรรยากาศของเกม ได้ตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าต้องขอชื่นชมนะครับทางออสเตรเลียนะครับว่าทำเกมเรื่องของการพัฒนาเรื่องของเกมเขาได้ดีขึ้นนะครับในเซตที่3เนี่ยทำให้เราก็เกือบลำบากเหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องของการเสิร์ฟของเขานะครับทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับแต่ก็ เป็นมุมมองที่ดีนะครับเราจะได้เห็นข้อบกพร่องของเราแล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อในแมตช์ต่อไปครับ
ทุกคนเห็นมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นเกือบทุกเซตเลยครับเราลองอะไรกันอยู่
ก็เราต้องพยายามให้นักกีฬาได้ไม่ได้หนักมากเกินไปเพราะว่าแมตช์ที่เราเตรียมเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะครับเพราะฉะนั้นเราฝึกซ้อมด้วยเมื่อเช้าแล้วก็เตรียมมาแข่งขันด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามให้ทุกคนได้เฉลี่ยเรื่องของความหนักลงเพื่อให้เขามีความสมบูรณ์มากขึ้นครับ
เห็นช่วงก่อนหน้านี้ ที่ดูเกม ของเวียดนามบ้างไหมคะ
ก็ดีนะครับถือว่าพัฒนาขึ้นนะครับในเรื่องของการเล่นรวมถึงเกมเป็นเกมที่สนุกนะครับทั้งคู่แล้วก็มันเป็นจังหวะในเรื่องของการเล่นนะครับ พอเวียดนามมาดีในช่วง3เซตหลังก็ถือว่าเป็นโชคดีของเวียดนามส่วนเกาหลีเองเขาก็ดีนะครับแต่ว่ามันไปผิดพลาดเรื่องจังหวะบางจังหวะแค่นั้นเองครับผม
ก็ครับอยากพูดถึงน้องไก่นะครับวันนี้ให้ลง ออกครับเป็นตัวจริงเลยครับ
ก็จริงๆสำหรับไก่นะครับเองเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่สิ่งที่เขาขาดก็คือเรื่องของประสบการณ์นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามให้เขาได้รับประสบการณ์เกมการแข่งขันระดับจริงๆเนี่ยมากขึ้นแล้วก็ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับเขา ในเรื่องของการพัฒนาเนี่ยมันจะเรื่องของการเล่นอย่างเดียวไม่ได้ประสบการณ์มีความสำคัญมากในเรื่องเกมที่มันใหญ่ขึ้นนะครับเขาแต่ละแต้มความหมายเพราะฉะนั้นเราต้องให้โอกาสกับเด็กแล้วก็พัฒนาเขาไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญครับ
ขอบคุณครับโค้ช
ครับขอบคุณครับผม
ของใครบ้างครับรับคือหน้าที่
ก็ขอบคุณชาวโคราชทุกคนแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ที่มาเชียร์และให้กำลังใจพวกเรา รู้สึกดีใจแล้วก็ รู้สึกมีพลังมากที่มาแข่งในบ้านเราค่ะ
ดูเหมือนหนู ปีนี้หนูเริ่มแบบเหมือนมั่นใจมากขึ้นอะเวลาเล่นเวลาอะไรเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ มั่นใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราก็มีโอกาสได้ลงสนามบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสู้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนูก็รู้สึกว่าหนูมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็กล้าที่จะเล่นในแบบที่เราซ้อมมาค่ะก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราซ้อมมาก็อาจจะใช้ได้ไม่100%แต่ว่าก็เอาออกมาใช้ค่ะ
พี่แอบทราบมาว่าหนูมีเคล็ดลับอะไรนิดนึงว่าในเรื่องของสมาธิ
แอบไปคุยกับคุณหมอมาค่ะคุณหมอว่าให้นั่งสมาธิเพื่อว่าที่จะแบบ อะไรที่มันแบบที่เราอึดอัดอย่างเงี้ยค่ะเราก็ปล่อยวางแล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะคะมันก็เลยรู้สึกว่าอ๋อพอเรา ได้นั่งสมาธิมันสงบขึ้นแล้วใจเรามันคิดเยอะค่ะคิดกว้างใช่มันไม่รู้สึกกดดันตัวเองนี่ก็คือผลดีของหนูค่ะแล้วก็ขอบคุณคุณหมอด้วยค่ะที่ให้คำแนะนำหนูค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
โชคดีค่ะ